ไม่เป็นไรค่อยเก็บทีก็ได้ จำมีถึงที่เท่าไหร่ ไหนเขาอีกเลย เอาเอาเอา อ่าระเบิด
บอกแล้วว่าผมมาสวยสังหารนะครับผม ไอวอลครับ คุณมีไว้ทำไมล่ะครับไอวอล <laughs> ถ้ารู้หมดแล้วครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KAKALOT นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะผม พอดีว่าเดือนนี้ครับ เป็นเดือนหนึ่งที่ จี เอ็ม แจกของเยอะและหนักมากๆนะครับผม แล้วกิจกรรมที่พี่จะพาไปดูในการแจกของรอบนี้ก็คือกิจกรรมนี้เลยนะครับผม นี่เลย ไอภารกิจแรปเปอร์อะไรเนี่ยเห็นแต่ปะ <laughs> มันมีรายละเอียดกิจกรรมให้นะผม จะมีสองอันนะผมสำหรับกิจกรรมนี้นะสำหรับที่รับของนะผม แล้วก็ที่แรกนะครับผมเห็นไหม มันจะแบ่งแยกกันนะผมมีสองกิจกรรมสอง quest เนาะเรียกเป็น quest แล้วกัน อันนี้คือ quest ที่เราจะเก็บไว้ตัวชูสองนิ้วนี่นะครับผม quest นี้จะเป็น quest ประจำวันนะครับผมรีทุกหนึ่งวันนะ ก็ ค่าครบสิบสองตัวก็จะได้ครบทั้งสี่อันไปนะผม login ได้หนึ่งอันนะครับผมประมาณนั้นนะ ส่วนอีก quest หนึ่งนะผมก็คือเป็นการเดินทางนะผมกับ login ห้าวันนะ เห็นไหม ได้ที่หนึ่งหนึ่งนะครับผม ได้ที่ห้าขึ้นไปหนึ่งครั้ง ได้ที่สิบขึ้นไปหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็เดินทางนะผมกี่เมตรอะ สามแสน สามแสนกิโลเมตรนะครับผมอืม อันนี้เพิ่งเดินไป หกหมื่นไกลมากนะผม แล้วสิ่งที่เราจะได้ก็คือเนี่ยครับ เจ้าภาพปิดปากของสองอันนี้นะผม แต่ว่า ต้องแบ่งแรกเอานะครับผม อืม นี่เลยนะครับผม วันนี้นะผมพี่จะมาแลกสีชมพูนะครับผม นี่ สวยนะผม นี่เห็นไหมมันจะมีสีแดงกับสีชมพูเนาะ แต่ในความรู้สึกพี่สีชมพูอ่ะ สวยมากนะครับผม แล้วกิจกรรมนี้นะผมหมดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม ใครที่ ยังไม่ได้ยังทันอยู่นะครับผมรีบเก็บซะนะครับผมวันนี้วันที่ อะไรไม่รู้แล้วนะครับผม รีบเก็บนะผมหมดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ เราใส่ปึ๊บใช้ทันทีไปเลยนะผมเราแลกสีชมพูมาเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวให้มันเข้ากับตรีมสักนิดนึงนะครับผม เนี่ยไปดูตัวละครการแต่งตัวหน่อยสิ เราได้หน้ากากมาแล้วนะ ลองดูชุดก่อนแล้วกันนะผม มีชุดอะไรเท่ๆเหมาะกับเราบ้างนะ นี่ ต้องเน้นโทนชมพูก่อนฟึบ เฮ้ยใส่ชุดชมพูไปดีกว่านะผม นี่เห็นไหมให้เข้ากันหมดเลย <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้องๆไปเล่นในโหมดธรรมดาเพื่อดูความสวยงามของมันแล้วกันนะครับผม วันนี้เราจะลงไปแบบเก็บให้ได้สัก เดี๋ยวจะพาลงไปเก็บคิวนะผมเอากิจกรรมแล้วกันเนาะ แล้วว่ามันจะได้ วันหนึ่งน่าจะได้อยู่มั้งวันละสิบสองคิวเองนะครับผมไป เดี๋ยวเราไปเล่นกันซะหน่อยนะผมเล่นธรรมดาน่าจะเก็บได้เร็วกว่านะผม เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยฮะ
แล้วนี่ น่าจะ อ่าลงรถ
ตรงนี้อีกหนึ่งพี่
อ่าวิ่งเข้าปันไม้ใส่มือ
ร้อย จุดปืนอยู่บนบ้านฟาร์ม
อ๋อ การฟาร์ม เฮ้ย
เป็นไรพี่
ตรวจกันแบบนี้ไม่ได้ นี่เลย แล้วก็
โอ้โหนายจะมาทำพี่เราไม่ได้นะเพื่อน
ยิงเขาหัวไปแล้วเมื่อกี้
มี ยู เอ็ม พี ป่ะพี่กับไอวอลลูก อืมมาถูกดูถูกตี้สวยสังหารได้ยังไง เอ็นมันโกง เอ เอ็น มันโกง ข้างล่างมีอีกหนึ่งครับ น่าจะห้องน้ำ รู้จักสวยสังหารหรือเปล่าล่ะเพื่อน วิ่งมาทางขวา
นะ
เฮ้ยคาไอ เอ็ม สิบสี่ อืมมันเอาคายิงเลย เอ็ม สิบสี่ ตามนัดหนึ่งอ่ะข้างล่าง ทุบได้ไม่มีปัญหา มันโปมันโปมันโป
แกตอบทับหัว ดูดิ
อืม เอ็ม เจ็ดเก้า พี่ดิ
สวย
นายทำกับกูแน่ ไม่น็อก อยู่หลังรถขาวพี่
รถขาวรถคันไหน
รถ รถฝั่งตรงข้ามที่เป็นรถเก๋งอะรถเก๋งรถเก๋งฝั่งตรงข้ามที่มีต้นไม้อะ
คันใหญ่ ได้ยินเสียงแล้วได้ยิน โอ้ยไม่โดนว่ะ ตั้งไอวอลละ
โดนอีกนัดนึง สวย
ร้อย พี่ก็จะตายจะตายอะไรนี่แหละจะตายนี่
เลส ไทยเลส
ตายนี่แหละ เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่กูก็ได้ถูกข้าง ต่อไอวอลพี่ยับเลยว่ะ
เข้าหัวหนึ่งนัด
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เออ ดับ ด้วยนะ
น็อก
แล้วพี่ยิง น็อกแล้ว
นี่ล่ะ
น็อก น็อกนี่ แตกสองไปดิ
<laughs> เก็บหนึ่งเก็บหนึ่งคนละตัว
เฮ้ย ตายแล้วครับ นิดเดียว
อ้าวไงล่ะ <laughs> ยิงทะลุไอ้วอลดิ โอ้โหโลกอะ
เก็บออก
อืมเป็นไง
ไอ้บ้าวิ่งมาจากไหน ไม่เป็นไรค่อยเก็บกินก็ได้ กิจกรรมมีถึงวันที่เท่าไหร่ยี่สิบเอ็ด ไหนเขาอีกเลย น็อกน็อกน็อก อ่าหมดเลย
บอกแล้วว่าผมมาสวยสังหารนะครับผม ไอวอลครับคุณมีไว้ทำไมล่ะครับไอวอล <laughs> ถ้ารู้หมดแล้วครับ บอกแล้วว่าโมโคกับ Barrett มันของคู่กันนะครับผมถ้าจะ ถ้าจะเอาชีวิตรอดจริงๆอ่ะต้องตั้งสองลูกขึ้นไปนะครับผม
เฮ้ยใครเนี่ย
ไว้ ยิงกันเองละบัด เออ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  ฮะ อ่ากดไม่ทันพี่เทไอจุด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 สวยโอ้โห สวยสาขาตั้งไอบอลไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กำลังไปช่วยพี่กำลังตั้งไอวอลลงไปด้วยเลย
สุดยอดกลางมาสวย กลางอีก
เออ
โอ้กลางแบบนี้ตายไปนานแล้วเนี่ย
เออ
โอ้ไอวอลอยากหลายลูกปาเจ้า โอเคครับผมเป็นไงบ้างกับสวยสังหารของเรานะผมบอกเลยว่าหน้ากากเนี่ยแบบสวยจัดนะครับผมไง ความน่ากลัวของสวยสังหารบอกเลยว่าอย่าให้ได้จับ sniper นะครับผมอืม โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง KAKALOT ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบายครับ